ครับต่อไปเป็นการตั้งค่า resolution ของการ์ดจอ นะครับ เดี๋ยวผม new file ขึ้นมานะครับ ใน new file ของไฟล์ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ตัวนี้ ค่ามันจะอยู่ที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง ชุดสอนผมจะมีบอกวิธีอยู่ ผมตั้งค่าเป็น shortcut ไว้นะ วิ่งเข้ามาทันทีเลย อยู่ที่โฟลเดอร์ชื่อนี้ ชื่อนี้ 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 ผมให้มันมาสั่งอ่านไฟล์นี้ เวลาสั่งให้มันอ่านนะครับ มันจะอยู่ที่ ยู จี เอส Model Template มันจะเป็น text file อยู่ข้างในนะครับ ผมสั่งให้มันมาเปิดไฟล์นี้เป็นไฟล์ template นะครับ ชื่อที่เราจะตั้งนะครับ ก็ว่ากันไป ผม new ขึ้นมา เดี๋ยวผมกำหนดอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ผมตั้งไว้แล้วนะครับ เข้ามาตรง นี้ อันนี้หน้าโมเดลลิ่งนะครับ สมมติว่าตัวนี้ผมตั้ง หยาบสุด นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แม้แต่ว่าตรงนี้เหมือนกันนะครับ ในเรื่องของ ตรงตรงนี้อยากค่าหยาบสุด เราใช้กรณีสเปคคอมเรามันต่ำนะครับ เพื่อที่เราจะเอางานไปเปิด คือบางทีถ้าเราปรับสูงเลยนี่คือคือเป็นสเปคคอมที่มันต้องสูง ถ้าเรามาเปิดต่ำนี่หมุนไม่ไปเลยนะครับ นิ่งสนิทเลยนะครับ ถ้าเราจะทำงานได้เราต้องไม่ต้องเฉดนะครับ แต่ถ้าเฉดนี้หมุนไม่ไปเลยน็อกค้างเลยนะครับ ใช้ปรับกรณีสเปคคอมที่มันต่ำหรือกรณีเรา ทำงานที่โรงงานเราใช้ พี ซี ที่สเปคสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับ บางทีเอางานกลับบ้านมา ใส่ที่โน้ตบุ๊กปรับ เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆในในงานของเรานะครับ มาทำที่บ้านสเปคโน้ตบุ๊กเรามันต่ำเราก็ต้องปรับค่าไว้ นะ ถ้าเป็นสเปคคอมทำงานจริงของเราต้องปรับสูงอยู่แล้วนะครับนะก็จะกลม ถ้าปรับต่ำ มันจะเป็นเหลี่ยมนะครับเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นเหลี่ยม ถ้าเป็นเหลี่ยมแบบนี้ สมมุติว่าถ้าเราไม่รู้วิธีตั้งนะครับ มันก็จะมีหนึ่งก็คือมา generate work ไม่หายนะครับ generate work ไม่หายนะฮะ เดี๋ยวมันตั้งค่าการ์ดจอนะครับ ปรับสุด ปรับสุดอยู่ใน preference ตรงนี้ นี่นะครับ หายนะครับ แล้วตรงหน้านี้ก็เป็น Ultra Fine นะครับ ปรับสูงสุดเลยนะครับ ความละเอียดการ์ดจอ resolution นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมปิดไป อันนี้หน้าโมเดลนะครับ หน้าโมเดล เราตั้งค่าใน Template New File ได้เลย ทีนี้ถ้าเป็นงานที่เรา เขียนไว้ อย่างเช่นผมเขียนงานไว้ ผมต้องการที่จะสามารถเอาไปใช้กับเครื่องที่สเปคสูงแล้วก็สเปคต่ำได้ด้วยเนี่ยนะครับ ตั้งค่าไว้ เดี๋ยวผมลองเปิดก่อนนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นสเปคต่ำนี้ มันจะค้าง น็อกหรือหมุนไม่ไปเลยนะครับ นิ่งสนิทเลยนะครับ ปรับให้มันต่ำๆเพื่อที่จะ ใส่เครื่องสเปคต่ำได้นะครับ สมมติว่าผมโชว์ทุกส่วนขึ้นมา สังเกตนะครับ มันแค่เป็นเหลี่ยมเนี่ยเป็นเหลี่ยมสกรูอะไรอะไรที่เป็นวงกลมนะครับเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ สังเกตนะครับ เนี่ย เนี่ยรู เนี่ยนะดูไม่ได้เลยครับ ถ้าอย่างนี้เราทำยังไงได้บ้างครับ ถ้าเราลองไม่รู้วิธีปรับนะครับ ก็ลองมาปรับ Regenerate Work ไม่หายนะครับ ไม่หายนะครับ มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง เราอาจจะเข้ามาเช็คเหมือนกันนะครับว่าในไฟล์ไฟล์นี้มันถูกตั้งค่าการ์ดจอไว้ยังไง นะครับ ปรับสูง ปรับสูง พายไว้ สังเกตรูใหญ่ๆนี่นะครับ หายไหม ไม่หายนะครับ ในฝั่งนี้ปรับ Ultra File อันนี้มนค่อนข้างจะ ใหญ่นิดนึงนะครับ ก็เขียนชิ้นส่วนครบทุกอย่างเลยก็อาจจะ ช้านิดนึง ไม่หายนะครับ ปรับยังไงก็ไม่หาย ถ้ามันจะหายอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ต้องมาเลือก ถ้าเราเลือกก็จะเลือก เลือกชิ้นส่วนมันนะครับ ชิ้นส่วนมันคลิกขวา ได้ไหม ถ้าไม่ได้มันก็ต้องเลือกที่ชิ้นงานนะครับ คลิกขวาใช้ตัวนี้ นะครับ คลิกขวาใช้ตัวนี้นะครับ Show Exact หรือไม่เราก็ Open ออกไปนะครับ มันก็จะทำงานให้เราเสียเวลานะครับ Make Make หรือว่า Activate นะครับ Activate ตัวมัน เมื่อ Activate ตัวมัน มันหายครับ มันหายเพราะว่ามันมาอ่านค่าของตัวนี้ แต่ถ้าเรา Activate Assembly เนี่ยมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ Activate ตัวมันหายนะครับ มาเหมือนเดิม มีปัญหาเหมือนเดิมครับ หรือเราก็เลือกตัวงานแล้วก็ exact นะครับหายใช่ไหมฮะอันนี้หาย เราจะ เลือกที่ตัวงาน เลือกที่ assembly main นะครับหายนะครับ หรือเราก็ต้องรู้ชื่อมันนะครับเราก็ต้องเลือก ถึงจะเลือก component ข้างในมันนะครับ page A page B เนี่ยนะครับ show exact มีไหมถ้าไม่มีก็ไปเลือกที่ตัวงานมันเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราเสียเวลาในในบางอย่างบางครั้ง หรือแม้แต่อุปกรณ์ทั้งหมดถ้าเราครอบได้ไหม ครอบก็จะทำให้ช้าอีกนะครับ กด exact เลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมด exact ไม่โชว์ครับ แต่ถ้าเราจะทำ นี้นี่หน่อยก็แมนนวลได้อยู่นะครับเราจะทำที่ชิ้นไหนแล้วก็แมนนวลเอา เลือกแล้วก็คลิกขวา show exact show exact มันก็จะปรับค่าให้ อันนี้พูดถึงว่าเราจะใช้กับคอมที่สเปคต่ำได้ด้วยนะครับเราจะทำงานที่ตัวนี้ แล้วก็เลือกแล้วก็คลิกขวา show exact มันก็จะ regenerate ให้ใหม่นะครับ นะฮะมันถึงจะดูได้จะทำงานได้ แต่ปัญหามันก็จะเกิด นะครับปัญหามันก็จะเกิดว่า ถ้าเราสเปคคอมของเราสูงอยู่แล้ว ไม่จำเป็นนะครับต้องตั้งให้มันต่ำมันจะเสียเวลาการทำงานเรานะครับ เห็นไหมจะทำอะไรก็ต้องมาปรับให้มันให้มัน regenerate ใหม่ เพราะฉะนั้นผมปิดไป ผมจะตั้งค่าไว้เลยนะครับมันจะเป็น ตอนนี้ถ้าผมเปิดมันจะเป็นการตั้งค่าต่ำๆไว้นะฮะ มาที่ไฟล์มาที่ Option Assembly Load Option นะครับ ตอนนี้ Standard โปรแกรมมันจะตั้งเป็น Minimal Lightweight นะครับ Lightweight Display ก็คือให้มันโหลดไฟล์เวลาเราเปิดมันจะเร็วประมาณนั้นนะครับ โหลดไฟล์ได้เร็วเพื่อที่ลด resolution ต่างๆลง แต่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับในเครื่องของเรามันเร็วอยู่แล้วเนี่ยก็ fully load ปรับค่า สูงสุดไว้เลยนะครับ ผมลองเปิดไฟล์เดิม resolution มันก็จะมาเต็มเลยนะครับตามที่เราตั้งค่า ไม่ให้มันโหลดเป็น lightweight ให้มันโหลดเป็น option สูงสุดเลยนะครับ ถ้าเรามีเครื่องที่เร็วอยู่แล้วไม่ต้องมาตั้งค่าให้เสียเวลาให้วุ่นวายนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งบางทีเรารับไฟล์ Parasolid จากลูกค้าหรือเขียนจากโปรแกรมอื่นมาเนี่ย ปัญหามันก็จะมีเหมือนกันนะครับเราตั้งค่าสูงสุดไว้เลย แต่ตั้งค่าสูงสุดเวลาโหลดมันก็จะ อาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับถ้าสเปคคอมเรามันแรงอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็คือสเปคคอมงานจริง เครื่องจริงอุตสาหกรรมจริงของเราเนี่ยสเปคคอมต้องสูงอยู่แล้วนะครับถ้างั้นทำอะไรไม่ได้แน่นอนนะจบงานไม่ได้แน่นอนนะครับ จะมานั่งรอคอมช้านี่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ดังนั้นสเปคคอมต้องสูงอยู่แล้วตามความเป็นจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเปิดขึ้นมา สังเกตนะครับทุกอย่างก็จะกลมให้เลย นะครับมันจะกลมให้เลย นะครับรูก็จะกลมโดยอัตโนมัติเลยนะครับ หรือบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับ template ที่เรากำหนดตั้งแต่แรกครับในชุดนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ต่ำๆอยู่ปรับสุดครับ พวกนี้ปรับสุดเลย ตอนนี้ก็เอาต้าไฟเลยเครื่องเราแรงอยู่แล้วครับ ถ้าเครื่องไม่แรงทำงานจริงไม่ได้หรอกครับ สเปคต่ำๆนี้ทำงานไม่ได้นะครับ จะทำอะไรก็ต้องรอก็ต้องรอนะครับเวลาที่เสียไปนี้ ไม่ทันแน่นอน แค่จะทำให้มันเสร็จภายในเวลาในสเปคคอมที่สูงๆยังไม่ทันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมามามาติดปัญหาเรื่องคอมช้าอีกไม่ต้องพูดเลยครับ งานจริงต้องสเปคต้องสูงอยู่แล้ว นี่คือการ ตั้งค่า ตั้งตั้งค่าไว้เลยนะครับ resolution เนี่ยบางทีเรากด regenerate มันไม่หายนะครับ ถ้ากรณีงานใหญ่ๆนะครับ ให้เราปลดเฉดออกหรือเราไม่ต้องเฉดนะครับไม่ต้องเฉด นะเวลาเราหมุนงานมันจะเบาครับ มันจะไม่หนักการ์ดจอนะครับเราหมุนมันจะ น้ำหนักมือเรามันจะนิ่มมือเราเลยนะครับเนี่ย มันจะนิ่มมือ แต่ถ้าเราเฉดปุ๊บมันจะตึงเลยนะครับจะตึงมือเลยเวลาเราหมุน อันนี้เป็นเรื่องของการ์ดจอนะครับ พวกงานของเราก็ การ์ดจอนี่สูงเหมือนกับสเปคเกมที่เล่นกันสูงเลยนะเกม สาม ดี นะครับสเปคสูงกว่าพวกงานกราฟิกนะครับเป็นงาน สาม ดี เพราะว่ามันต้องหมุนมันต้องเคลื่อนที่นะครับ พวกงานกราฟิกพวก Illustrator มันมันเป็นงาน สอง ดี เฉยครับมันสเปค ก็ยังไม่ได้เท่ากับ CAD CAM นะครับสเปคสูง ถ้าไม่อย่างนั้นสเปคต่ำบางทีร้อนอีกทำให้การ์ดจอพังได้เลยนะครับ สเปคสูงการทำงานมันก็จะจะนิ่มจะทำงานได้นะครับ โอเคผมปิดไป ปิดไป ในการตั้งมันก็ประมาณนี้แหละครับ ปัญหาของการเป็นเหลี่ยมของงานกลมงาน fillet ต่างๆนี่ คนที่ใช้ เอ็น เอ็กซ์ ทุกคนต้องเคยเจอแน่นอนต้องเจอแน่นอนนะครับไม่ใช่เคยครับต้องเจอแน่นอนอยู่แล้ว อันนี้คือวิธีตั้งมันนะครับ หนึ่งก็คือตั้งตั้งแต่ template new file แล้วนะครับ เราเปิดขึ้นมามันก็จะถูกตั้งโดย auto อยู่ในที่เรากำหนดใน template แล้วนะครับ template ที่เรา new ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เนี่ยผมตั้งสุดไว้เลยอันนี้ผมก็ใช้เป็น ถ้าเราตั้งสุดนะครับมันจะเป็น user define หรือเป็น ultra file ก็อันเดียวกันแหละครับ เมื่อเราเขียนงานมันก็จะกลมให้เราแน่นอนอยู่แล้ว นะครับ นี่กลมอยู่แล้วเพราะว่าเราตั้งล่วงหน้าไว้แล้วนะครับแล้วถ้าเป็นในรูปแบบของ assembly อย่าลืม อยู่ในไฟล์ อยู่ใน option assembly load option นะครับเราตั้งเต็มไว้เลยนะครับตั้งเต็มไว้เลย แล้ว standard มันก็จะเป็น minimal load lightweight เพื่อที่จะลด การโหลดต่างๆตอนเราเปิดไฟล์นะครับ หรือตอนเราหมุนการทำงานมันจะไม่ได้กินการ์ดจอเยอะ นะครับลด ลดความหนักลดน้ำหนัก การ์ดจอลงอะไรประมาณนั้นนะครับ ทำงานจริงเราก็ fully load fully load เลยนะครับ จัดเต็มเลย ถ้าไม่อย่างนั้นสเปคคอมต่ำๆยังไงมันก็ทำงานไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นสเปคคอมเรามันต้องสูงอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนของ assembly ถ้าในส่วนของ modeling ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลย นะครับ ถ้าต่ำ นะครับ regenerate ไม่หายนะครับ regenerate work ไม่หายนะเราปรับตรงนี้ นี่นะ ปรับความละเอียดสูงสุดนะฮะ ถ้าอย่างนั้นถ้าสมมุติว่าถ้าคอมเราแรงอยู่แล้วมันก็ต้องมาเสียเวลาตั้งใช่ไหมครับเสียเวลาตั้งเสียเวลาตั้งทุกครั้งที่เราเปิด assembly มาเราก็ต้องมาตั้งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งนะครับแล้วก็ปรับค่า ให้มันให้มันสูงไว้เลยนะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีตั้งมันมันไม่มันไม่กลมให้เรานะครับเรา regenerate work ยังไงมันก็ไม่กลมให้เรานะครับ ปัญหาของ การตั้งค่านะครับของซอฟต์แวร์ทุกตัวแหละครับถ้าเรารู้วิธีตั้งมันปรับมัน เราก็ใช้มันได้ครับถ้าเราไม่รู้วิธีตั้งแล้วมันยังไงทำยังไงนะครับ มันก็จะเป็นปัญหานะครับ คือบางทีเรายังไม่ได้ขึ้นรูปงาน เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เปิดขึ้นมาเอา ใช้ยังไงอะทีนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แม้แต่การตั้งค่าถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ในเรื่องของ user interface ต่างๆพวกนี้นะครับ เราจะทำได้เร็วได้คล่องขึ้นอยู่กับ user interface หรือคำสั่งที่เราจัดเรียงลำดับในการใช้งาน คำสั่งไหนใช้บ่อยจัดให้อยู่ใกล้เมาส์เราที่สุดนะครับ จิ้มเข้าไป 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 นะครับ มาโครต่างๆก็จิ้มเข้าไป การตั้งค่าสีตั้งวิวต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเราจะ สะดวกในการทำงาน มันจะรวดเร็วในการทำงานนะครับ สมัยนี้ต้องเร็วนะครับ ช้านี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องเร็ว อะไรที่ทำให้เราเร็วได้นะครับ เราก็หาวิธี นะครับ ประมาณนี้ ส่วนการตั้งมันก็เหมือนกันกับทุกเวอร์ชันนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น เอ็น เอ็กซ์ สองสี่ศูนย์หก เวอร์ชันล่าสุด หรือเวอร์ชันเก่าก็ วิธีตั้งเหมือนกันนะครับ ปรับค่าเหมือนกัน